สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Gor Or For Channel อีกครั้งนะครับวันนี้จะมาแนะนำการเดินเกม
それは神のご加護でも呪いでもある。
ของ Hero Riktor ครับ เกมนี้ผมเล่นเป็น Roaming อีกแล้วนะครับ Roaming 3 คลิปติดแล้วครับผม
เหลืออีก10 วินาที
โอเคเราก็มาหน้าเลือกพลังแฝงครับ ผมก็ใช้เป็นพลังแฝงผีเสื้อนะครับ ส่วนรูนนี้จะใช้เป็น Onslaught 10 เม็ดนะครับ ตรงกลางเป็น Assassinate แล้วก็ สีเขียวเป็น Dragon Claw นะครับ จังหวะนี้มีการขึ้นรูนให้แล้วฮะ เริ่มมีการพัฒนาทุกคลิปครับผม เกมนี้ที่ผมเลือก Riktor เพราะว่า ฝั่งนู้นเนี่ยมี carry 2ตัวนะครับ ผมต้องการจะ dive carry นะครับ เพื่อให้ทีมผมเล่นง่ายครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เหมือนเดิมฮะ ถ้าสถานการณ์ไม่เสียเปรียบอะไรผมก็จะมาช่วย mage เคลียร์เลนกลางกันครับ เกมนี้ผมกดมากับเวเลสแล้วก็สกัดนะครับเป็นน้องที่ออฟฟิศนะครับ
観保期の生は長寿とともに孤独をもたらした。
โอเค ริกเตอร์เนี่ย
何年もの間、
ยึดพุ่ม L
傍らにいてくれたのは神だけ。
ตอนนี้มันเป็นพุ่ม I ไปแล้วเนาะ patch นี้ ผมก็งัดไป2ทีตอดก่อนฮะ รู้ว่าไม่ตายปล่อยมันไปก่อนครับ เคลียร์ creep ครับ จังหวะนี้ลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ผมก็รีบมา track ป่าครับ โอเค ทันด้วยฮะ จังหวะนี้ริกเตอร์เลเวล2แล้วฮะ รีบเคลียร์ฮะรีบเคลียร์จริงๆจะเดินไปเติมเลนล่างก็ได้ครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るのみ。
แต่ว่า ผมอยากเอาเลเวลมากกว่าฮะ เน้นรวยฮะ จริงๆไป บางทีก็อาจจะไปช่วย mage เอาปูอะไรอย่างงี้ได้นะครับ ถ้า mage แบบเขา burst ไว
邪悪な心があると、
จังหวะนี้ก็มายึดพุ่มฮะ ยังไม่เปิดเผยตัวฮะ
観保期のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
เดี๋ยวเอเลนดอร์จะรู้ความเคลื่อนไหวของผม โอเค เอเลนดอร์เข้าฟ้านะฮะ ผมก็เตรียมไปดักครับ พุ่มกินคนของริกเตอร์ โอ้โห มีเตียวเซียนมาดักด้วยนะฮะ จังหวะนี้เอเลนดอร์ฟาร์มฮะ ผมรอเขาวิบวับหนึ่งที
観保期の生のために人々が殺し合っている。
งัดไป2 ทีฮะ นิ่งๆฮะ นิ่งๆ
神の望みは興行だとでも言わんか。
จังหวะนี้ผมก็โลภฮะยังไม่ออกฮะยังค้ำให้เตียวเซียนอยู่ แย่ง buff ฟ้าไปได้ฮะ โดยเตียวเซียน
決闘の時。
จังหวะนี้ โอ้โห เอาเยอะฮะ เวเลสผมขึ้นมาตอนไหนไม่ทราบได้ฮะ ก็สะบัดฮะ จังหวะนี้อยากจะไปเก็บยา อลิสตันสวยมากฮะ และผมก็ เอื้อ ฝากลูกเมียให้หน่อย ถ้าย้อนไปดูจังหวะเมื่อกี้ครับอลิสคือ stun สวยมากจังหวะที่ผมจะอยู่ในป้อมพอดีฮะแล้วก็โดนป้อมยิงฟรีไป 2-3 ครั้ง 2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับจน ตายเฉยเลยงงๆนะ
我がカンホキの生の戦闘意欲が
ตอนนี้สกอร์ทีมผมนำอยู่
ますます強くなってしまうな。
3-1นะฮะก็ยังเดินเกมต่อไปลม จังหวะนี้ object ขึ้นเรียบร้อยฮะ โอเค เตียวเซียนฮะ แชร์ไม่โดนฮะผมก็มาสะบัด last shot ไปได้ครับ ถ้าเล่น Riktor เนี่ยต้องพยายามทำเกมบุกนะฮะ หญ้าตอนนี้ patch เนี้ยมันหญ้ามันเอื้อกับ Riktor ที่จะมาได้ เลนมากเลยฮะ จังหวะนี้ไวโอการป้อมคนเดียวผมก็ได้ เขากิ้งได้ถูกจังหวะจริงๆฮะผมก็พยายามค้ำให้ทีมนะฮะยีน่ามารำใส่ผมผมก็หนีตายครับ โอ้โห เกือบไม่เลือดโอ้โหทีมเราซ้อนกันดีฮะเป็นเพราะว่าเราอาจจะเป็นเพราะเราซื้อ skill เขาได้เยอะมากแล้วฮะ
神は眠りにつ
มีการแช่แข็งโดยเตียวเซียนแล้วก็ ulti ไปได้ครับเวเลสก็ยังอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
刀はもう抜いている。
เตียวเซียนบอกว่ากันกลางไว้ก่อนฉันขออยู่กับเพื่อนฉันที่เลนล่างก่อน นี่ฮะจังหวะน้องผมอาซูจี้ก็ เข้ามาเคลียร์ช่วยเคลียร์เลนกลางฮะผมก็ดูดป่าเหมือนเดิมฮะจังหวะที่ผมเล่นโรมมิ่งผมก็เงินอยู่ตรงไหนผมก็อยู่ตรงนั้นฮะ เตรียมได้เลนล่างแล้วครับ มีอลิสนะครับอลิสยังพยายาม stun เช็คพุ่มฮะโอ้ไวโอนี่เขา sense ดีจริงๆฮะ เขา skill 2เช็คก่อนนะฮะ อันนี้เป็นการเล่น carry ที่ถูกต้องฮะ และยิ่งเจอ Riktor ด้วยนี่คือการเช็คพุ่มเป็นเรื่องสำคัญมากฮะจังหวะนี้ทีมผมก็คือจะพยายามกดดันเอาเลนล่างฮะแต่ผมบอกว่าเอานกก่อนขอรวยก่อน โอ้โหโจ๊กเกอร์จะตายโจ๊กเกอร์ดีโชคดีครับมี flick หนี ผมก็พยายามค้ำให้ทีมครับ จังหวะนี้ผมออกของเป็นโลมเกาะอีกแล้วครับผม จริงๆถ้าเล่น Riktor บางตาผมก็ออกเปิดตานะครับแต่ว่าอันนี้มันอาจจะโดนเซตไว้ก็เลย จิ้มไปก่อนนะฮะ ตรงกลางมีการเก็บยีน่าเกิดขึ้นครับ
人々が殺し合っている。
Riktor ก็คือยึดพุ่มหญ้ายาวฮะผมมี
これが神の望んだ興行だ。
ulti ไว้เคลียร์ creep ได้ผมก็ใส่เลยฮะ จริงๆจุดประสงค์อันนี้คือ ulti ฮะแต่ว่า ได้เปรียบตรงที่เราได้ไล่เขากลับไปด้วยฮะแล้วก็เขาเลือด low ฮะจังหวะนี้เวเลสมาปิดฮะ ผมไม่งัดลิเลียไป1ทีฮะ damage ไม่ค่อยมีฮะเพราะว่าผมเน้นออกของแท้งฮะ แต่ Riktor เนี่ยไม่จำเป็นต้อง damage จ๋าๆก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าได้ เลือดเยอะอะครับแล้วเราออกเกราะไฟอะมันก็ ก็มี damage เหมือนกันนะฮะจังหวะนี้มาดูกันที่ผมใช้ดาบน้ำไล่ลิเลียนาฮะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと。
แต่ผมก็แลกกับลิเลียนามาได้ฮะ ก็ถือว่าคุ้มนะฮะโรมมิ่งแลก mid lane จังหวะนี้เอเลนดอร์ฮะ เอเลนดอร์ไคยิงเวเลสจนตายไปฮะ เปียวเซียนฮะ จะพยายามมาเอาคืนฮะ และเอเลนดอร์ก็ยิงเก็บเปียวเซียนไปเรียบร้อยฮะ เสียเปรียบแล้วฮะ โอ้โห โจ๊กเกอร์ไม่น่ารอดฮะผมรีบครับ
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
skill หนึ่งออกมาได้1 ทีฮะ โอ้โห อลิสนี่เขาตามยันบ่อฮะ และแล้วป้อมกลางทีมผมก็แตกไปก่อนฮะ แต่สกัดก็ได้ trade ป้อมบนมา ก็รีบเคลียร์ creep ฮะ ไม่รอเพื่อนนะฮะ เพราะว่าแบกได้เหมือนกันครับ ถ้าริกเตอร์พอมีของ จังหวะนี้ยึดพุ่มไว้ก่อนนะครับ
邪悪な心があると、
สกัดไปเป็นตัวล่อฮะ งัดไป2ทีฮะ ulti ไวโอยังไม่ตายฮะ ลิเลียก็เลือด นี่ผมก็ค้ำไว้ฮะ ให้อลิสเป็นผู้โดดเดี่ยวไว้ฮะ
今はもう
โอ้โห แล้วผมก็หนีตายไปครับ โอ้โห เจอเอเลนดอร์มาปิดอย่างนี้จะไปรอดเหลือเลย ตายไป 2 ตายไป 3แล้วครับเกมนี้
で全ての戦いを片付けてみせよう。
โรมมิ่งไม่ work นะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ โรมมิ่งเราก็เน้น ถ้าทีมได้เปรียบเราโอเคฮะ ตายก็ตายไปฮะ จังหวะนี้ผมก็เปิด ulti มากันป้อม แต่ว่าไม่ทันฮะ เอเลนดอร์ก็จะขายผม เอ้ย จะให้ผมตายติดๆกันเลยเลย โอเคฮะ รอดมาได้ฮะ เพราะว่ามีท่า2 Retaliate ฮะกันทุกอย่างในโลกครับ
はもう抜いている。
ยกเว้น CC ครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ยังหาเล่นอยู่ฮะ จังหวะนี้สกัดไปป่วนทาง buff ป่าล่างของเขานะผมได้เกาะไฟนะฮะ เกาะไฟเนี่ยคือทำให้ริกเตอร์แบบเก่งขึ้นมาอย่างชัดเจนฮะริกเตอร์
いいぞ。
roam นะฮะ
カンホキのせいのために人々が 殺し合っている。
เพราะว่าได้เลือดจากตัว item roam ฮะแล้วก็บวกเกาะไฟนี่ผมงัดไป2 ทีไปหวันนะฮะ
これが神が望んだ平等だとでも言うんだ。
เกาะไฟทีเดียวมารู้เรื่องนะฮะ อลิสเขาน่าจะออกเป็นแบบเหมือน
いいぞ。
เวทเยอะครับ เลยไม่ค่อยถึก
神よ。
ทีมผมได้มา2ตัวติดๆกันฮะ อลิสและไวโอ จังหวะนี้ไปปิดยีน่าฮะ ยีน่าลอยอยู่คนเดียวฮะต้องได้แล้วฮะต้องได้แล้ว
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと。
ผมมีเกราะนะฮะ ผมมีเกราะ ถ้าเกิดว่ายีน่าสวนอะไรผมกดเกราะ กดให้ทีมนะฮะ ยีน่าโดนปิดไปฮะ และตรงกลางก็มีการเก็บไวโออีกแล้วฮะ ไวโอเกิดมายังไม่ถึง 15 วิเลยมั้งฮะ จังหวะนี้ผมอ่านลาย creep ครับเหมือนเดิม มาดักเคลียร์ creep สูงครับ โอเค พอมีเกาะไฟเนี่ย ริกเตอร์จะเป็นตัวที่เคลียร์ creep ไวมากเลยฮะ เหมือนเป็น offlane กึ่งๆ offlane ได้เลย โอเค จังหวะนี้ group up กันที่ Dark Slayer ฮะ ผมก็โซนครับ เนี่ยฮะก็คือถ้าเล่นโรมมิ่งเนี่ยเราโซนก็ได้ถ้าเพื่อนเราเอาไหวเนาะ แล้วจังหวะเราจะถอยเนี่ยเราค่อยไปรีบ
俺は通りすがりの武士に過ぎ
burst object ฮะแล้วก็ถอยเลยโอเค
力だ。我がカンホキの生の戦闘意欲が
แต่จังหวะนี้ บังเอิญเกิดได้ลาดฮะ
ますます強くなってしまうな。
ผมก็พยายามอ่านเกมว่าปล่อยเลนไหนดีครับก็เหลือป้อมอันเดียวที่ยังไม่แตกฮะก็คือเลนบนครับ ผมเรียกเลนบนแล้วไปทำเลนอื่นฮะปล่อยให้แวนการ์ดเขา
カンホキの生のために人々が殺し合っている。
เซตตัวไปก่อนนะครับ จังหวะนี้เราหาเล่นล่างนะฮะ
これが神の望んだ興行だとでも言うの。
โอ้ล่างเขาอยู่4อยู่5ครับ เดินนำไปเลยฮะ Riktor ถ้ามีเพื่อนตามนะ
神、
เข้าแล้วฮะอลิสอลิสมี flick ฮะ
カンホキの力よ。
กดเกาะวิ่งหนีและก็ตายไปฮะเพื่อนร่วมทีมผมตามมา2คนนะอีก2คนยังไม่รู้ฮะ เขาโอ้โหเตี่ยวเซียนมีไปดักที่ buff ฟ้าฮะจังหวะนี้เตี่ยวเซียนกับโจ๊กเกอร์ดักเก็บ2ฮะระหว่างที่เขามาเก็บผม3คนไป
和の刀で全ての戦いを片付けてみせる。
โอเคฮะถือว่า ทรงๆฮะไม่ได้เปรียบฮะจังหวะนี้แต่ถ้าเกิดดักแล้วโดนอีกนี่คือยับแน่นอนฮะ มารีบเดินไปเติมเพื่อนฮะยีน่า ก็โดนโจ๊กเกอร์เก็บฮะจังหวะนี้เหมือนยีน่าเขายังไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่ฮะ
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ผมก็มาแอบซุ่มที่พุ่มเดิมครับผมโซนให้โจ๊กเกอร์เอามังกรนะ ผมดักซุ่มไปเรื่อยๆฮะ ปุ่มนู้นโอ้โหเขาเปิดเห็น vision ผมแล้วฮะ ผมทำไงดีโซนเหมือนเดิมฮะแล้วก็จังหวะที่
ヤマタノオロチにいくつ頭があろう。
object จะตายก็กลับมา burst เหมือนเดิมครับ
我がカンホキのせいの戦闘意欲が
จังหวะนี้เขาเล่นกันที่ buff ฟ้านะฮะผมทำอะไรไม่ได้ฮะ
ますます強くなってしまうな。
โจ๊กเกอร์ก็ warp กลับบ้านดึงๆอยู่ฮะ
刀はもう抜いている。
โจ๊กเกอร์ก็ถือว่าเป็นแบบเล่น carry safe มากเลยฮะดี หายากฮะ โอเคจังหวะนี้ผมก็ซุ่มฮะ
カンホキのせいは長寿とともに健康による。
ถ้าลิสมาก็ งัด เจอหน้าลิสงัดอย่างเดียวฮะ
何年にわた傍らにいてこそのこの
กดเกาะหนีครับ โอ้โห ผมก็สกัดเสียนะฮะแล้วก็ได้แค่อลิสมาอย่างเดียวฮะ ตัดกลับมาตอนเกิดเลยฮะตายไป5แล้วครับเกมนี้ ได้ยับยับฮะ ไม่มีคำว่าถอยฮะ
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
ลาก creep buff ฟ้าออกมาก่อนฮะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
สกัด เลือดเยอะแค่ไหนก็เหนื่อยฮะเอเลนดอร์เขาเหมือนน่าจะต้องมีทารอนแล้วฮะ จังหวะนี้เวเลสผมต้องรีบไปรับครับ ทันไหมเนี่ย
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと
เวเลสไปเรียบร้อยฮะกลับหลังครับ
全てを切るまで。
ดักฮะหวังว่าจะมีคนผ่านมา และแล้วก็เป็นคนดีคนเดิมคืออลิสนั่นเองครับ โคโนโฟเก็บ2ฮะจังหวะนี้ เป็นดั่งใจฮะเก็บโอ้โหเก็บ3ฮะ ลิสเขา น่าจะต้องออกที่มันยืนได้กว่านี้นิดนึงฮะ คือข้อเสียเปรียบเลยของอลิสคือแบบเหมือนเขาออก ของแบบเวทฮะ full เวทแต่ว่า เกมนี้ผมเล่นแบบไดเขาอยู่แล้วฮะเอาละฮะจังหวะนี้ผมมี3คนผมไดไปเลยฮะ
神降臨。
ให้เพื่อนเอาป้อมไหมฮะ ผมมีท่า2กันไว้
刀はもう抜いていい。
โอเค โซนฮะโซน carry ก็ดีฮะตีป้อมไม่มาหิวคนกับผมถูกต้องฮะทำแบบนี้
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ถ้าเล่นลิกเตอร์มาล็อกเลยอย่างเงี้ย อะไรที่มันเป็น skill AOE กว้างๆแล้วโซนขึ้นบ้านได้ฮะทำแบบ กักไปให้เพื่อนตีป้อมไปเลยฮะเราตายก็คุ้มครับ ผมก็พยายามปิงให้ถอยนะฮะ แต่2 คู่หูเหมือนจะยังอยากได้อยู่ครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。和の刀は
วาร์ปไม่วาร์ปวาร์ปไม่วาร์ป อุ้ยอ๋อผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าถ้าลิกเตอร์อยู่ในหญ้านี้มีเด้งเลือด ไม่แน่ใจว่ามันมาจาก skill อะไรนะฮะ เกาะไฟอ่ะ
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらす。
ไม่แน่ใจเลยเนี่ย เหมือนมีเด้งทีละ100 200ตอนอยู่ในหญ้า
何年もの間、
ถ้ารู้ฝากคอมเมนต์มาด้วยฮะหรือว่ากดไลค์กด
傍らにいてくれたのは神だけ。
Subscribe มาได้เลยนะฮะ เนียนๆขายของครับ
この力で
เพ14 นาทีครับมังกร reset
我がカンホキのせいの戦闘意欲が
รอ 15นาทีไปบวกที่
ますます強くなってしまうな。
God Slayer ครับผม ส่งไหมฮะ ป้อมกลาง
よし。
ในพุ่มนั้นมีฮะมียีน่าดักอยู่ เฮ้ยมาแท็กเงินก่อนฮะ จังหวะนี้จะขึ้นเป็น
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
Shield of Loss หรือว่าขึ้นไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะ
これが神が望んだ興行だとでも言うのか。
ดูไม่ทันนะเมื่อกี้ ดักพุ่มฮะถ้ามีคนผ่านมาล่ะ โดนนวดแน่นอน ผมว่าต่างคนก็ต่างดักพุ่มฮะ โจ๊กเกอร์บอกดันล่างฮะผมต้องเป็นคนไปฮะเพราะผมมี
邪悪な心があると、
skill หลบครับ
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
และพุ่มนั้นมีไหมมีครับผม
神よ、
ให้เปลี่ยนจอไปดูอันอื่นด้วย
力を。
ดีนะฮะที่ผมถึกผมหนีออกมาได้ก่อนครับ จังหวะนี้ไม่มีเลือดเล่นแล้วอีกสัก13วิก็จะเกิดฮะผมตัดสินใจวาร์ปกลับบ้านก่อนฮะ
和の刀は鞘に入れ、
ผมก็พยายามบอกเพื่อนว่าเฮ้ยอีก8 วิใจเย็นใจเย็นขอเติมเลือดก่อน
神は眠りに
น้องผมว่าเวเลสไป
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ดันล่างไปแล้วฮะ จังหวะนี้ต้องจริงๆถ้าได้คอกันต้องบอกให้เวเลสเคลียร์อีก creep หนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็เราค่อยเล่นตรงก๊อตนะฮะ เวเลสก็ไปทำตามถูกต้องนะฮะเวเลสไปเคลียร์แล้วผมก็โซนๆไว้ฮะ พอเวเลสเคลียร์ได้ปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มแบบปั่นป่วนนะฮะคุณจะถ้าคุณเข้าก็
カンホキのせいは長寿とともに孤独をも。降臨。
เอาฮะเข้าก็เอาฮะ ผมก็ค้ำฮะปัดหนีมาได้
はあ。ふんふん。
แต่จังหวะนี้สกัดนะฮะ
ふん。
อ๋อ เตียวเซียนผมโดนเก็บไปฮะไม่ดีฮะไม่ดีผมวาร์ปกลับก่อนนะฮะ
和の刀は鞘になる。
ถ้าเกิดเขาเข้ามาเอาก๊อตตอนนี้ก็ทีมเราจะเสียเปรียบมากนะฮะ
神は眠りにつく。
โจ๊กเกอร์ฮะโจ๊กเกอร์ทำ wave บนครับ
カンホキのせいのために人々が殺し合って、
เนี่ยฮะฝั่งเขาต้องกลับไปกัน อยู่แล้วครับ ไม่งั้น creep จะดันป้อมแตกครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
โจ๊กเกอร์เป็นงานดวลกับยีน่ายีน่าเจอโจ๊กเกอร์ครับจังหวะนี้เป็นยังไงไม่รู้ฮะ โจ๊กเกอร์กับยีน่านัวกันอยู่แต่ว่าโจ๊กเกอร์เป็นฝ่ายเก็บไปได้ฮะ และผมก็เข้าไปเลยฮะเปิดเข้าไปเลยฮะ เอเลนดอร์ปริ่มๆฮะโจ๊กเกอร์ไม่มาช่วยผมยิงหน่อยเลย อยู่ตรงนั้นเองโจ๊กเกอร์ฮะ ซุ่มเข้าที่มุมฮะจรวด จังหวะนี้มั่วๆนัวๆไปฮะ สกัดก็เก็บเอเลนดอร์ไปได้ฮะเขาเหลืออลิสที่เลือดแบบปริ่มๆฮะ ก็ดันป้อมซ้ายขึ้นมาฮะ เขายังเหลืออลิสคนเดียวฮะทีมผมเหลือเลือดปริ่มๆ4คน ยีน่าเกิดมาละจะยังไงดี โอ้โหและแล้วทีมเราก็ปลอดภัยและได้ดาวไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด
すべての戦いを片付けて。
Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Gor Or For ด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับบอกเพื่อนๆคุณนะครับถ้าใครเล่น ROV ฝากมาดูช่องผมหน่อยฮะโดยเฉพาะตำแหน่งโรมมิ่งนะฮะ ไปดูฮะ MVP ก็ได้แก่โจ๊กเกอร์ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจฮะอย่าลืมกดไลค์เพจผมด้วยฮะผมมีสกอร์อยู่ที่มัน 8.6 damage 23% ก็ทำ damage เยอะสุดในทีมนะฮะ ก็ค่า5ตาย6 assist 6ครับ ขอบคุณมากครับ